เฮ้เฮ้เท่าแก่เท่าแก่มียาทะเลหมอกม่วงไหม ยาทะเลหมอกม่วงงั้นหรือ เจ้าคงจะเป็นคนจากตระกูลปีกมังกรสินะ เมื่อครู่คนจากตระกูลของเจ้าได้ซื้อยาทะเลหมอกม่วงไปจนหมดแล้ว อ่า พวกเราต้องการทั้งหมดเลย แม้แต่ในสวนสมุนไพรของเจ้า แม่นางกำชับให้ข้าซื้อไปให้ทั้งหมด เท่าที่จะสามารถหาได้ แม้แต่คนในตระกูลยังต้องการหญ้าทะเลหมอกม่วงไม่กี่กิโลกรัมเองนะ ใครสนกัน เมื่อไม่นานมานี้จู่ๆพลังของแม่นางหนิงเอ๋อกับก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว ทำให้คนในตระกูลคาดหวังในตัวนาง ปรมาจารย์ด้านอาคมจึงสั่งให้นางสามารถใช้เงินได้ตามใจชอบ เนลี เพียงใช้เวลาไม่กี่วันกลับรวบรวมได้มากมายถึงเพียงนี้ คนรับใช้ตระกูลเจ้าช่างทำงานได้รวดเร็วยิ่งนัก พวกเรารวบรวมมันได้ทั้งหมดประมาณหนึ่งแสนกิโลกรัม อ่า ไม่เร็วเลยทีเดียว ฮะ เจ้าว่ายังไงนะ แสนกิโลกรัมเลยงั้นหรือ เจ้าไม่ต้องคิดมากไปหรอกนะ หากเปรียบเทียบกับวรยุทธ์ปีกมังกรวายุอัศนีที่เจ้าถ่ายทอดให้แก่ข้าแล้ว เงินเพียงเท่านี้ถือว่าเล็กน้อยยิ่งนัก ยอมบ่อย เจ้าบ้าเนี่ยหลีบ่นพึมพำอยู่คนเดียว แล้วเขียนบ้าอะไรก็ไม่รู้อยู่นานสองนานแล้วเนี่ย อย่าไปสนใจมันมากเลย พวกเราไปค้นคว้าเกี่ยวกับอาคมและกลยุทธ์กันเถอะ หากต้องการเข้าถึงจิตในระดับสูง สิ่งแรกที่พวกเราควรจะมีก็คือ การแสวงหาความรู้ที่มีให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ โอ้ นี่พวกเจ้ามองสิ่งใดอยู่กัน ตระกูลเทพเจ้าเฉินหลิงเจีย อายุ สิบห้า ปี ระดับบอลขั้นที่ห้า ว้าว ดูนั่นสิ เกาะที่ข้าสวมอยู่นี้เรียกว่าเกาะเพลิงทมิฬ พวกเจ้าต้องการที่จะซื้อมัน แม้มีเงินหนึ่งแสนเหรียญจิตมารก็มิอาจหาซื้อได้ ผู้ที่สวมใส่มัน ผู้ที่มีระดับพลังต่ำกว่าซิลเวอร์ จะไม่สามารถทำอันตรายแก่เจ้าได้ ไอ้เทพบุตรสุดหล่อเหลา ฮึม รับไป นี่สำหรับเจ้า เอ๋ ภายในถุงนี้บรรจุก้านของหญ้าทมิฬศักดิ์สิทธิ์ห้าปีไว้ถึงหกก้านด้วยกัน ซึ่งหญ้าชนิดนี้มีเฉพาะในตระกูลของข้า ผู้ใดที่ติดตามรับใช้ข้าอย่างมิขาดตกบกพร่อง จะได้รับพวกมันไป เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งก้านก็มีค่าสูงถึงห้าหมื่นแล้วนะ หกก้านก็สามแสนเลยงั้นหรือ พวกเราจะเชื่อฟังที่นายน้อยเฉินสั่งขอรับ ได้โปรดบอกพวกเรามาได้เลย นายน้อยเฉินสู้ต่อไปนะ เฮ้ย นี่แกเป็นใครกันวะ เอ๊ะ พวกเราจะเชื่อฟังท่านขอรับ สิบเก้า ยี่สิบ ยังไม่พอเลยแฮะ เห็นทีข้าคงต้องหาคนเพิ่มอีกสักหน่อย หากพวกเรามีญาติทมิฬศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ แม้แต่ข้าเองการจะเป็นระดับบอลขั้นที่หนึ่ง ก็ไม่ใช่เรื่องยากเป็นแน่ นายน้อยเฉิน เฉินหลิงเจีย ในอดีตชาติช่วงเวลานี้เขาเป็นผู้ค้นพบทางลับเข้าสู่เมืองโบราณเมืองฟ้ากระจ่าง เมื่อเขากลับมาได้นำสมบัติมากมายกลับมาด้วย หากข้าจำไม่ผิด เอี่ยเจ้อวินเองก็เข้าสำรวจในครั้งนี้ด้วย นางได้บอกแก่ข้าว่า เฉินเวียได้แยกตัวออกไปคนเดียว และพบกับสมบัติ นั้นเขาได้นำมันกลับมา ประมูลได้เงินถึงหนึ่งล้านเหรียญจิตมาร แต่เงินมิได้สำคัญแต่อย่างใด แต่ของสิ่งนั้นนับว่าเป็นของชั้นเลิศเลยทีเดียว ข้าจะต้องเอามันมาให้จงได้ เออ ข้าขอเข้าร่วมกลุ่มของพวกเจ้าด้วยคน มิทราบว่านายน้อยเฉินยังรับคนเพิ่มอยู่ไหมครับ หืม เจ้าเด็กบ้า แกเป็นระดับบอลแล้วงั้นหรือ ที่นี่ไม่ใช่ที่วิ่งเล่นสำหรับเจ้าหนูอย่างเจ้าหรอกนะ ช้าก่อน เจ้าบอกว่าเจ้าอยากจะเข้าร่วมกลุ่มกับพวกเรางั้นสินะ แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเรากำลังจะทำสิ่งใดอยู่กัน เฉินหลิงเจีย ทายาทหลักของตระกูลเทพเจ้า ซึ่งตระกูลเทพเจ้าเป็นหนึ่งในสามตระกูลหลักของเมืองกอรี่ ในอดีตชาติได้ชิดเชื้อกันแต่อย่างใด ข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นถึงร่างทรงอสูรระดับแบล็กโกลในหมู่ชนชั้นสูง นับว่าเขาโดดเด่นเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เมืองจะถูกทำลาย เฉินหลิงเจียไปยังประตูฝั่งตะวันตก พบว่ามันได้ถูกทำลายลงแล้ว เมื่อเห็นคนจากตระกูลศักดิ์สิทธิ์หกคนกำลังหนีทัพ เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดการตัดหัวพวกมัน โดยปราศจากคำพูดใดๆ เขาเข้าใจถึงความคับแค้นของผู้คนได้เป็นอย่างดี ข้ารู้ว่าพวกท่านกำลังทำสิ่งใดอยู่ พวกเจ้ารวมกลุ่มเพื่อที่จะไปสำรวจเมืองกล้วยไม้โบราณใช่หรือไม่ นี่เจ้ารู้ได้อย่างไรกัน ข้าไม่เคยบอกผู้ใด นอกจากคนตระกูลของข้าเท่านั้น กระทั่งคนในตระกูลยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำ หากตระกูลของข้ารู้คงไม่ได้รับอนุญาตให้ไปแน่ อ่าฮ่า อย่าได้ทำหน้าดำคร่ำเครียดเช่นนั้นเลย ข้าได้ยินข่าวลือมาเมื่อไม่นานมานี้ มีผู้ค้นพบเมืองกล้วยไม้โบราณอยู่บริเวณใกล้เคียงกับเมืองกอรี่ จึงมีผู้แข็งแกร่งเป็นจำนวนมากพยายามที่จะไปสำรวจมัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่นายน้อยเฉินต้องการรวบรวมผู้คน จุดประสงค์ของท่านช่างเด่นชัดถึงเพียงนี้ แต่ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นการคาดเดาของข้าทั้งสิ้น จากท่าทีของท่านดูเหมือนว่าข้าจะเดาถูกสินะครับ ฮ่าฮ่า เจ้านี่มันน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะ นามของเจ้าคือ เนหลี่ขอรับ โอ้ เนหลี่งั้นหรือ ข้าได้ยินเรื่องของเจ้าที่ค้นพบต้นกำเนิดของอาคมระเบิดเพลิงสีชาติ ทำให้ชื่อเสียงของตระกูลศักดิ์สิทธิ์สั่นคลอน แล้วข้าได้ยินมาว่าเจ้าอ่านตำราเกือบทั้งหมดแล้วสินะ อ่า ใช่ครับ ว้าฮ่า นี่เจ้ากล้าตอบว่าใช่เชียวงั้นหรือ เจ้าหนู เจ้าศึกษาอยู่ในสำนักได้กี่วันกันล่ะหึ คงจะอ่านแต่หนังสือเด็กกิ๊กก๊อกสินะ ข้าก็ไม่อยากพูดมากหรอกนะ แต่แน่นอนว่าข้าอ่านมากกว่าเจ้าพวกนู้นแน่นอน ไอเด็กเวร แกพูดว่ายังไงนะ ข้าไม่ได้หมายถึงท่าน อย่าร้อนตัวสิครับ ฮ่าฮ่า เอาล่ะ ในเมื่อเจ้าอ่านหนังสือมามากย่อมรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเมืองกล้วยไม้โบราณสินะ ตามข้อมูลที่ได้บันทึกไว้ เมืองกล้วยไม้ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่นั้น ถูกสร้างขึ้นมาจากอิฐบล็อก โดยส่วนบนของอาคารจะเป็นรูปทรงกรวย ถนนของเมืองทั้งเมืองจะถูกสร้างเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อง่ายต่อการสัญจร ซึ่งรูปแบบการก่อสร้างในลักษณะนี้จะอยู่ในช่วงยุคศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรลมหิมะ นอกจากนี้แล้วข้ายังเคยได้ยินมาว่าที่เมืองกล้วยไม้โบราณมีจิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่ที่วาดเป็นรูปดอกบัว บนฝาผนังเขียนเอาไว้ว่าภูเขาแสดงถึงความมั่นคง สายน้ำแสดงถึงโชคลาภ ความสงบสุข และความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งรูปแบบจิตรกรรมฝาผนังนี้เป็นที่นิยมอย่างยิ่งในช่วงยุคอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ จากเบาะแสข้างต้นทำให้ข้าสรุปได้ว่าเมืองกล้วยไม้โบราณนั้นอยู่ระหว่างยุคอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ช่วงปลายจนถึงยุคมืด เจ้าเด็กนั่นมันพูดถึงอะไรกันวะ ข้าก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ แต่น้ำเสียงช่างทรงพลังยิ่งนัก ยอดเยี่ยมยิ่งนัก มาติดตามข้าแล้วข้าจะถ่ายทอดวรยุทธ์ให้แก่เจ้า เจ้าคิดว่าไงล่ะ นี่กำลังขอให้ข้ากลายเป็นสมุนของเขาอยู่สินะ ช่างน่าขำยิ่งนัก ในการทำงานร่วมกันในครั้งนี้ แต่ละคนย่อมต้องการสมบัติ ซึ่งข้าเองก็เช่นกัน ข้าจะขอเลือกสมบัติก่อนเป็นคนแรก หากเจ้าไม่ตกลง ข้าก็จะไปตามทางของข้า อืม ไอเด็กเวรนี่ลิอาจมีข้อเสนออีกงั้นหรือ อย่าได้จองหองให้มันมากนัก ข้ารับรองเลยว่า หากเจ้าพาข้าไปด้วยแล้วก็ เจ้าจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน เจ้าหนูเนี่ยหลีผู้นี้แสดงถึงความเชื่อมั่นที่มีให้ให้แก่ข้าได้ประจักษ์ อาจเป็นไปได้ว่าเขาจะมีแผนที่สมบัติที่สมบูรณ์งั้นหรือ แม้ว่าข้าจะมีแผนที่สมบัติ แต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์ อืม เอาล่ะ ข้าตกลงรับข้อเสนอของเจ้า แต่ข้าอยากจะบอกเจ้าอีกครั้ง หากเจ้ามาติดตามข้า เจ้าจะได้รับผลประโยชน์มหาศาลเลยนะ หวังว่าการร่วมมือของเราคงเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ อ่า นายน้อยเฉิน ยอมรับข้อเสนอจริงหรือวะเนี่ย อีกสามวันนับจากนี้ พวกเราจะมาพบกันยามเช้าไว้พบกัน ทราบแล้วครับ ยามบ่าย สมาคมนักปรุงยา ฮ่า สมาคมนักปรุงยาย่ำแย่ลงทุกวัน หัวหน้าสมาคมนักปรุงยา หยางซิ่น อายุ ยี่สิบห้า ปี ร่างทรงอสูรระดับโก นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย หากเราไม่สามารถลดค่าใช้จ่ายในการปรุงยา หรือเพิ่มผลผลิตทางยาได้แต่ก็ ภายภาคหน้าคงไม่มีผู้ใดอยากเป็นนักปรุงยาเป็นแน่ กองจดหมายพวกนี้จะมีจดหมายฉบับไหนน่าสนใจ ให้ข้าได้เขียนวิจารณ์ได้มั้งนะ อ่า เขียนมาเต็มแผ่นเลยแฮะ นี่มันอะไรกัน วิธีการปรุงหญ้าทะเลหมอกม่วงหรือ อืม ขณะที่กลั่นยาประกอบวิญญาณและยาเสริมพลังวิญญาณ หากใส่หญ้าทะเลหมอกม่วงเล็กน้อย มันจะช่วยเพิ่มฤทธิ์ของยาให้เพิ่มขึ้นได้ถึงสามเท่า โดยการใช้หญ้าทะเลหมอกม่วง ดอกโบตั๋นภูเขา แก่สด มัมเบอรี่ หยดน้ำค้างโคเชีย สามารถใช้บำรุงพลังวิญญาณได้ ช่างน่าขำยิ่งนัก ข้ามิแปลกใจเลย เหตุใดสองวันมานี้ หญ้าทะเลหมอกม่วงจึงได้ขายดีเทน้ำเทท่าถึงเพียงนี้ ดูเหมือนว่ามีคนพยายามที่จะเพิ่มมูลค่าหญ้าทะเลหมอกม่วง โดยใช้ประโยชน์จากข้าอยู่สินะ คนผู้นี้เขียนวิธีการใช้หญ้าทะเลหมอกม่วงมาถึงหกสิบวิธีด้วยกัน มันจะจริงงั้นหรือ สมุนไพรที่ใช้ในการไล่แมลงจะมีประโยชน์ได้ถึงเพียงนี้เลยงั้นหรือ แต่หากสิ่งนี้เป็นจริงขึ้นมาล่ะ มันจะช่วยกู้สถานการณ์ให้แก่สมาคมได้เลยนะ ยังไงมันก็มิค่อยมีความเสี่ยง เห็นทีข้าจะต้องลองปรุงมันดูเท่านั้น บางทีคนผู้นี้อาจจะรู้วิธีใช้งานมันจริงๆก็เป็นได้ อ่า ข้าดันไปเขวี้ยงมันทิ้งซะได้อยู่ไหนนะ หยงกัง รีบนำหญ้าทะเลหมอกม่วงมาให้ข้า สองจุดห้า กิโลกรัมหน่อย ท่านหัวหน้าครับ หญ้าทะเลหมอกม่วงของพวกเราเหลือมันเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นครับ อ่า จริงสิ พวกเขาได้ซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วงไปมากถึงเพียงใดกันแน่นะ ยาประกอบวิญญาณและยาเสริมพลังวิญญาณ เป็นสูตรยาที่ตกทอดกันมานับร้อยปีของเมืองกอรี่ ซึ่งสูตรยานี้นับว่าสมบูรณ์แบบแล้ว หากมีคนคิดที่จะดัดแปลงสูตร เขาก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบเพื่อปรุงยา ซึ่งนับว่าเสี่ยงยิ่งนัก หากไม่สำเร็จ แต่กลับมีกลุ่มคนพยายามที่จะกักตุนหญ้าทะเลหมอกม่วงไว้เช่นนี้ อาจเป็นไปได้ว่า นางช่างเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าของสมาคมยิ่งนัก การควบคุมเปลวเพลิงของนางช่างเสถียรนัก เห็นทีข้าจะต้องฝึกฝนให้หนักยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วแหละฮะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป นี่มัน หยงกัง ดูนี่สิ หากเปรียบเทียบกับการปรุงยาปกติ การปรุงมันเช่นนี้ช่วยเพิ่มฤทธิ์ยาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอ้ หากเราประสบความสำเร็จในการปรุงยา โดยใช้วัตถุดิบเช่นนี้ ค่าใช้จ่ายในการปรุงยาก็จะลดน้อยลง ยาประกอบวิญญาณและยาเสริมพลังวิญญาณก็จะกลับมานิยมอีกครั้ง งั้นเจ้าลองมันดูสิ นี่มันแพงมากเลยนะ มันจะ อะไร เจ้ารู้สึกเช่นไรบ้าง ท่านหัวหน้าพลังวิญญาณของข้ากำลังไหลเวียน เออ มิต้องตกใจหรอกขอรับ ข้ารู้สึกว่าฤทธิ์ของมันดีกว่าหญ้าประกอบวิญญาณอีกนะครับ โอ้ จริงงั้นเหรอ หากมันเป็นจริงดังที่เจ้าว่า เช่นนั้นหญ้าทะเลหมอกม่วงก็สามารถใช้กับสิ่งอื่นได้เช่นกัน ดีละ นำกระดาษแผ่นนี้ไปคัดลอกแล้วแจกจ่ายให้แก่ทุกคน บอกพวกเขาว่าข้าได้ตรวจสอบวิธีการปรุงแบบแรกแล้ว ขอรับ ยืนยันเฉพาะวิธีปรุงแบบแรกเท่านั้นนะ บอกชาวเมืองกอรี่ว่าสมาคมนักปรุงยา มีนัยสำคัญจะประกาศให้ทุกคนทราบ หวังว่าเจ้าคงจะเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูดนะ ข้าจะรีบจัดการให้เสร็จโดยพลันขอรับ ต่อไปข้าจะลองอาบน้ำแร่แช่สมุนไพรต่อละ หนึ่งชั่วยามผ่านไป เพียงวิธีสามัญเช่นนี้ แต่ผลลัพธ์ของมันกลับส่งผลดีอย่างไม่น่าเชื่อ เช้าวันถัดมา เฮ้ย ข้าเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว วิ่งขึ้นเขาโดยแบกหินไว้เนี่ย หิน ยี่สิบห้า กิโล แต่แกแบกเพียง สิบ กิโลยังได้อ่านบ่นได้อีกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า การฝึกในช่วงเช้าสิ้นสุดเพียงเท่านี้ แต่อย่างไรก็ตาม วรยุทธ์ที่พวกเรากำลังฝึกฝนอยู่นั้น เป็นวรยุทธ์ขั้นสูง หากพวกเราไม่ฝึกกายให้พร้อม ที่จะรับพลังการฝึกพลังทางจิตแล้วก็ กายจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆได้ อะไร เรื่องจริงงั้นเหรอ <sighs> ว่าไงเราสหายน้อยข้าเป็นคนจากสมาคมนักปรุงยาการถูกเรียกว่าสหายน้อยโดยผู้ที่เยาว์วัยกว่าตน นับเป็นประสบการณ์ที่แปลกพิกลแฮะ ดูจากเครื่องแต่งกายของพวกเจ้าแล้วน่าจะเป็นคนจากตระกูลสามัญงั้นสินะ ที่บ้านของพวกเจ้ามีหญ้าทะเลหมอกม่วงอยู่บ้างหรือเปล่าหากมีล่ะก็พวกข้าจะรับซื้อมันในราคาสามสิบเหรียญจิตมารต่อหญ้าทะเลหมอกม่วงครึ่งกิโลเนี่ยหลี่มีหญ้าทะเลหมอกม่วงนี้ ท่านลุงท่านจะนำหญ้าทะเลหมอกม่วงไปทำสิ่งใดกันนั้นหรือครับ ข้าจำได้ว่าหญ้าทะเลหมอกม่วงมันมีราคาไม่สูงเช่นนี้นี่ครับว้าฮ่าฮ่าท่านลุงผู้นี้จะบอกความลับให้พวกเจ้าฟังละกันเมื่อคืนวานสมาคมนักปรุงยาของข้าได้รับจดหมายที่เขียนถึงวิธีการใช้งานหญ้าทะเลหมอกม่วงถึงหกสิบวิธี ภายใต้การนำของหัวหน้าสมาคมพวกเราได้ทดลองเกี่ยวกับมันว้าฮ่าเด็กน้อยอย่างเช่นพวกเจ้าคิดว่าการทดลองในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรล่ะพวกเราประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่หลวงยังไงล่ะโอ้ท่านไปทำสิ่งใดมาเหตุใดจึงได้งดงามขึ้นถึงเพียงนี้ หืมจริงเหรอโอ้โอ้โอ้สิ่งที่พวกเราค้นพบก็คือหญ้าทะเลหมอกม่วงนั้นให้ผลดีที่สุดต่อผิวพรรณเมื่อคืนวานท่านหัวหน้าอย่างซินได้ใช้มันในการอาบน้ำเพียงคืนเดียวเท่านั้นนางกลับดูอ่อนเยาว์ลงไปหลายปีเลยทีเดียว กลายเป็นอิสตรีที่งดงามขึ้นทีเดียวดังนั้นเหล่าแม่หญิงตระกูลชนชั้นสูงจึงต้องการซื้อมันเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งในปัจจุบันนี้หญ้าทะเลหมอกม่วงหาได้ยากยิ่งในตลาดการค้าซึ่งหญ้าชนิดนี้ต้องใช้เวลาถึงสามปีจึงจะสามารถใช้งานมันได้ ช่างน่าเสียดายนักตอนนี้พวกเจ้าก็คงจะรู้ถึงประโยชน์ของมันแล้วสินะ ใช่ครับพวกมันนับว่ามีค่ายิ่งนักแต่พวกเราเป็นเพียงศิษย์จากสำนักกล้วยไม้ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นพวกเรามิมิมีหญ้าทะเลหมอกม่วงหรอกนะครับ เอ๋ท่านลุงพวกข้าไปก่อนนะอีกอย่างการที่ท่านไว้เขาเช่นนี้ทำให้หน้าท่านดูเหมือนแกะเลยนะครับคนผู้นั้นก็เสนอซื้อในราคาที่สูงนะเหตุใดเจ้าจึงไม่ขายพวกมันล่ะ มันยังไม่ถึงเวลาที่พวกเราจะเคลื่อนไหวนี่เป็นเพียงข้อเสนอแรกเริ่มเท่านั้นข้าคิดว่าช่วงบ่ายราคามันจะพุ่งสูงขึ้นยิ่งกว่านี้เป็นแน่ แม่นางหนิงเอ๋อพวกข้าน้อยมีข่าวมาแจ้งให้ทราบขอรับ มีสิ่งใดเกิดขึ้นงั้นหรือ ก่อนหน้านี้แม่นางหนิงเอ๋อให้พวกข้าน้อยไปกว้านซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วงไม่ใช่หรือครับ ขณะนี้ราคาของหญ้าทะเลหมอกม่วงพุ่งสูงขึ้นเป็นสิบถึงร้อยเหรียญจิตมารต่อครึ่งกิโลแล้วเพคะข้าน้อยได้ยินข่าวลือมาว่าคนจากตระกูลศักดิ์สิทธิ์รับซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วงสามร้อยเหรียญจิตมารต่อครึ่งกิโล โดยจะรับซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วงเพียงห้าสิบกิโลเท่านั้นครับสามร้อยเหรียญจิตมารงั้นหรือ นี่ต้องเป็นเพราะเนี่ยหรือเป็นแน่เขาทำเช่นไรจึงทำให้ราคามันสูงได้ถึงเพียงนี้กันนะ อืมอืม ว้าฮ่าฮ่า ว้าว พวกเราขายหญ้าทะเลหมอกม่วงไปทั้งหมด ห้าพัน กิโลกรัม ผ่านทางร้านค้ายา โดยลูกค้าทั้งหมดล้วนเป็นศรีภรรยาของชนชั้นสูงแทบทั้งสิ้น รวมๆแล้วพวกเราได้เงินมามากกว่า สาม ล้านเหรียญจิตเลยทีเดียว แต่ตลาดการค้ามีอัตราการดูดซับค่อนข้างจำกัด พวกเราไม่สามารถขายมันได้ในราคานี้ได้ตลอดหรอกนะ ข้าจึงค่อยๆทยอยนำพวกมันออกไปขายยังไงล่ะ แล้วไอ้อัตราการดูดซับมันคืออะไรงั้นหรือ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแผนการที่ข้าได้เตรียมไว้เท่านั้น นี่คือยาประกอบวิญญาณระดับสูงที่ข้าซื้อมา พวกเจ้ารับมันไปคนละขวดนะ ซึ่งในขวดจะบรรจุเม็ดยาไว้สิบเม็ด มันจะช่วยเร่งพัฒนาในการฝึกของพวกเจ้าให้ไวมากยิ่งขึ้น หนึ่งเม็ดมีมูลค่าเกิน หกพัน เหรียญจิตมาเลยนะเนี่ย เรื่องเงินเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลหรอกนะ ตอนนี้พวกเรารวยกันแล้ว ฮิฮิ เอาล่ะ มาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า โดยปกติแล้ว คนธรรมดาจะสามารถดูดซับผลของยาได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ด้วยวรยุทธ์พลังเทพวิถีฟ้าที่ข้าฝึกฝน ทำให้ข้าสามารถดูดซับฤทธิ์ของยาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอ้ ฤทธิ์ของยาช่างมีผลรุนแรงยิ่ง พลังทางจิตของข้าเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแฮะ เอ๊ะ ตัวซือ อ่าฮ่า เพียงช่วงเวลาไม่นานที่ข้าฝึกฝนวรยุทธ์ที่เนี่ยหลี่ถ่ายทอดให้ ข้ากลับสามารถทะลวงระดับพลังเป็นระดับบอลขั้นที่หนึ่งได้แล้วนะ เนี่ยหลี่ขอบใจเจ้ามากนะ หนึ่งชั่วยามต่อมา ว้าฮ่าฮ่า นับแต่นี้ต่อไป ข้าจะไม่ต้องถูกตาเฒ่า ตีเพราะความเกียจค้านของข้าอีกต่อไปแล้ว ว้าฮ่าฮ่า เจ้าพวกคนของเสนเวียที่มักจะรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าตน เนื่องจากมาจากตระกูลชนชั้นสูงและความสามารถที่เหนือผู้อื่น แต่ต่อไปนี้พวกมันจะข่มเหงพวกเราไม่ได้อีกแล้ว เพราะพวกเราจะเลื่อนเป็นระดับบอลได้ก่อนมันเป็นแน่ ฮึ่มๆข้าอยากให้ถึงการทดสอบในอีกสองเดือนข้างหน้าไวๆจังเลยแฮะ จะได้เห็นหน้าเงิบของพวกมัน อะแฮม อะแฮม เจ้าบ้าตัวซือ เจ้านึกถึงข้าบ้างสิ พลังเทพวิถีฟ้าของข้า มิได้ฝึกแล้ว พลังขึ้นพรวดเร็วได้อย่างพวกเจ้าหรอกนะ ฮ่าฮ่า อ่า พวกเจ้าฝึกกันต่อเลยนะ ข้าจะลงไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง ได้ได้ ฮ่า วันนี้นางก็ไม่มาแฮะ ดูเหมือนว่าเรื่องวันนั้นจะทำให้นางโกรธข้าจริงๆแล้วแฮะ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อน วันเดียวกับที่เซี่ยวหนิงเอ๋อช่วยเนี่ยหลี่ซื้อหญ้าทะเลหมอกม่วง ยามบ่าย เนี่ยหลี่และเจ้อวินนัดพบกันอีกครา หวัดดี พวกเราพบกันอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่าแม่นางเอี้ยเจ้อวินจะมารอพบกับเนี่ยหลี่เลยนะครับ หรือว่าพวกเขากำลังเดทกันในหอสมุดอยู่กันแน่นะ